ค่ะก็จะมาสอนทำน้ำยาทำสไลม์แต่อันนี้ไม่ใช่สูตรทางร้านจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะก็ดีเหมือนกันนะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งคุณสมบัติก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อุปกรณ์นะคะก็จะมีแฟบ แล้วก็สไลด์นะคะ แล้วก็แป้งเย็นแนะนำให้แป้งเป็นของทเวลพลัส อย่างแรกนะคะแล้วก็ใส่สไลด์ลงไปนะคะ อันนี้ แล้วแต่เรานะ ถ้าใส่เยอะก็แปลว่า น้ำยาทำสไลม์ก็จะเยอะ อันนี้คือแล้วแต่เราเลย แล้วก็ใส่ผงซักคนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ผงซักฟอกลงไป อ่ะแค่นี้ก่อน ลองคนดูก่อน มันจะเป็นยังไง เดี๋ยว โอเคนะคะ ใส่เข้าไปอีกนะ อ่ะพอแล้วก็คน โอเคค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่แป้งเย็นลงไปเลย แค่นี้ก่อน นี่นะ นี่นะ นี่นะคะ โอเค แล้วก็ใส่น้ำลงไป น้ำนี่คือแบบเอาน้อยเลยนะ แค่นี้พอ นี่แค่นี้ เราจะไม่ใช้น้ำเยอะ โอเคได้แล้วนะ ก็บ๊ายบายสอนทำแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย